ก็ เจริญพรตอนเช้า ก่อนที่จะได้ รับฟังธรรมะ ต่อไป <coughs> ในเช้าวันนี้ก็คงจะได้ นิมนต์ท่านอาจารย์มหาคมสอน แต่ก่อนที่จะรับฟังธรรมะจากท่าน หลวงพ่อก็จะ กล่าว อะไรสัก เล็กสักน้อย เพราะว่า คอร์สนี้ เรา ทำเรียกว่า เข้มขึ้นกว่าเก่า ปกติเราก็ทำเป็นศีลห้า ศีลห้าก็จะมี ทานอาหารตอนเช้า ทานอาหารตอน 11 โมง ทานอาหารตอนเย็น อย่างนั้น แต่ เที่ยวนี้ ว่าเป็นศีลแปดแล้วก็ ทานอาหารมื้อเดียวด้วย สงสัย หลวงพ่อเทียนจะลดก็เป็นครั้งนี้แล้วมั้ง <laughs> ก็มีพิเศษ หลวงพ่อเทียนท่าน รู้ข่าวว่า มาปฏิบัติอยู่ที่นี่ท่านก็ อยากมาปฏิบัติลองดู ก็ถือว่ามีจิตใจใฝ่มาทางนี้ อายุพรรษาก็ไล่เลี่ย โอ้สามองค์นี้ก็ผู้เกียบร้อยพรรษาแล้วนั่นนี่ หลวงพ่อคมสอนหลวงพ่อแสงหลวงพ่อเทียนนี่เกียบร้อยพรรษานะ หลวงพ่อเทียนบอกว่าตั้ง22ส่วนอาจารย์มหาอาจารย์แสง องค์ละ30กว่าๆนั่นนะไม่ใช่ธรรมดา อาจารย์มหาคมสอนก็13 ปีท่าน เข้ามาสู่ร่มผ้ากาสาวพัดโยมเอ้ย13 ปี ตัวน้อยๆกระเปียกกระเปียกเป็นเณรน้อย หลวงพ่อแสง15 ปี กระเปียกกระเปียก ตัวดำดำ <laughs> เป็นคนขยันนะเป็นเณรนะ โอ้ยไปขุดตอไม้ไม่รู้ใครเป็นตอไม่รู้ใครเป็นคน <laughs> ไปเห็นท่านทำงานนะไปเห็นท่านทำงานโอ้ยพระชายท่านรับใช้พระทั้งวัดมีเณรองค์เดียวทำ นั่นนะโอ้ยไม่ใช่ธรรมดา นี่นะเป็นอย่างนี้ สำหรับหลวงพ่อ อันนี้ก็โอ้ หลวงพ่อนี่จริงๆแล้ว แค่10 ขวบครึ่งเด้ ยังไม่ถึง11 ปียังไม่ถึง11 ขวบสำหรับหลวงพ่อ ก็อยู่มา อยู่มา นับมาได้ก็ได้50 ปี นี่หลวงพ่ออยู่ในพระศาสนามานี่50 ปี มาอยู่ ก็อยู่มาจนป่านนี้แหละ แต่หลวงพ่อเต๋าอาจารย์เต๋าครูบาเต๋านี่3 รอบแล้วถอยหน้าถอยหลัง 3 รอบ นี่คือความยังไม่มั่นคงก็เป็นอย่างนั้น ไม่มั่นคง อย่างหลวงพ่อใหญ่ท่านเล่าให้เราฟังว่า ถ้าได้ตั้งใจแล้วก็ให้ตั้งใจจริงๆตั้งใจ อดทนขยันหมั่นเพียรมุ่งมั่น ถ้าไม่กลัวตายสักอย่าง อะไรอะไรมันก็ผ่านพ้นไปได้ ท่านว่าอย่างนั้น อันนี้ก็ต้องจำไว้ดีๆโยมเราจำไว้ดีๆส่วนมาก มักจะถอยหน้าถอยหลัง ก็เป็นอย่างนั้น ไม่ค่อยจริงไม่ค่อยจังเท่าไหร่ ยังไม่จริงไม่จัง ยุ้ยกะว่าจะไปอยู่กับหลวงพ่อสัก3 วัน <laughs> นั่นแหละนี่ถอยหน้าถอยหลังเป็นอย่างนั้น ยังไม่มั่น ไปเห็นกุฏิไปเห็นหลวงพ่อป่าช้าแล้วมั้ง เลยถอยยังไม่มั่นต้องตั้งหลักใหม่ ต้องตั้งหลักใหม่ดีๆต้องคิดถึงหลวงพ่อว่าเอ๊ะ หลวงพ่อไปอยู่ในป่าในดงเพื่อนไม่มีเลย กุฏิไม่มี แล้วไปได้ยังไงแล้วอยู่ได้ยังไง อย่างนี้เป็นต้นแถมบ้าน ที่จะบิณฑบาตก็ไม่มีด้วยอย่างนี้เป็นต้น แต่โยมพอไปถึงวัดหลวงพ่อ หลวงพ่อมีอินเทอร์เน็ตไหม กุฏิหลวงพ่อ ติดแอร์ไหม <laughs> อย่างนี้เป็นต้นนะ เป็นอย่างนั้น ใกล้เมืองหรือเปล่าก็ว่าไป ไฟฟ้าสะดวกไหม โน่นนั่นนี่อะไรต่างๆโอ้ถ้าเราจะไปคิดอย่างนั้นคงไม่ได้ทำอะไรแล้ว ถ้าจะไปหาปฏิบัติในที่สะดวกสบายก็คงจะไม่ได้อะไร มันเป็นการปฏิบัติตามใจซะมากกว่าอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นมาในคอร์สนี้ หลวงพ่อก็คงจะไม่พูดมาก เพราะว่ามีนักเทศน์อยู่แล้วล่ะ หนึ่งหลวงพ่อใหญ่ สองหลวงพ่อน้อยสองหลวงเนี่ย หลวงพ่อคมสอนหลวงพ่อแสงอันนี้ ให้แทนหลวงพ่อไปเลย หลวงพ่อก็จะค่อยๆเสริมไป สำหรับหลวงพ่อเทียนเป็นคนฟังที่นี่ มาคอร์สนี้ให้เป็นคนฟังไปก่อน เป็นคนฟังเป็นคนตามหลวงพ่อไปก่อน หลวงพ่อว่าลงน้ำต้องลง ว่าลงห้วยก็ต้องลง ว่าขึ้นก็ขึ้นว่าลงก็ลงเอาอย่างนั้น มามันถึงจะได้ ถ้างั้นไม่ได้ นึกถึง หลวงปู่ศรีนึกถึงหลวงปู่ทองรัตน์ โอ้ยมีหน้านะท่านจึงได้ธรรมะ ไม่น่านะท่านได้ธรรมะ เพราะอะไรท่านเสียสละได้จริงๆหลวงปู่ศรีพอได้ยินข่าวว่าหลวงปู่ชา เกิดขึ้น โยมก็โอ้ย จะเอาให้ท่าน เป็นเจ้าคุณบ้างเป็น พระครูบ้างอะไรสารพัดจะเอายศถาบรรดาศักดิ์มาให้ท่านเอ๊ท่านจะเอาไหมน้อท่านว่า อ่ะเอาหรือไม่เอาขอให้ไปกราบขอให้ได้ไปฟังธรรมะหลวงปู่ชาก่อน อย่างอื่นค่อยว่าทีหลังท่านก็ไป ท่านเสียสละไปเลยนะ24 พรรษา ช่วงนั้น24 พรรษา สำหรับหลวงปู่ชาเท่าไหร่หลวงปู่ชานี่26ก็เป็นพี่ท่านอยู่2 พรรษาเท่านั้น แต่ท่านก็ไป ไปไปไปมาไปมาไปมาจนในที่สุดว่าโอ้ แน่ใจแล้วล่ะ พอแน่ใจปุ๊บท่าน ตั้งใจไปปฏิบัติโดยเลยอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้หลวงปู่ทองรัตน์ หลวงปู่ทองรัตน์ก็26 27 28 29 30ในสมัยนั้นหลวงปู่ทองรัตน์นี้30 พรรษา ก็ไปขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ชา ท่านก็ตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติตาม โอ้ท่านก็อยู่ได้ เลยได้มันเป็นอย่างนั้น ถ้าทำได้มันก็ได้ หลวงปู่ดุล19 พรรษา หลวงปู่ ฟั่นอาจารโร กับคณะ เดินธุดงค์ผ่านวัดบุรพาสมัยนั้นยังไม่เป็นวัดป่า วัดบุรพา ไปอยู่ที่นั่น 3-4 วัน เทศให้หลวงปู่ดุลฟังหลวงปู่ โอ้ย ขอไปธุดงค์ด้วยเลย โยมตามนิมนต์โอ้ยหลวงพ่อวัดเรามันจะล้าง อาจารย์วัดเราจะล้างนะไม่มีเจ้าอาวาส ไม่มีไม่เป็นไรหรอกถ้าไม่มีก็ทิ้งไว้นั่นแหละหรือถ้าจะมีก็ให้มีไป ถ้ามันจะเป็นของเรากลับมาค่อยมาอยู่ต่อท่านว่า ท่านก็ไป <laughs> เปิดไฟธุดงค์กับหลวงปู่ฟั่นดูที่ นั่นนะ ท่านตั้งอกตั้งใจเพื่อศีลเพื่อธรรมในที่สุดมันก็เลย ได้ศีลได้ธรรมเพราะความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจด้วย เอาต่อจากนี้ไปก็ กราบนิมนต์นะครับท่านพระอาจารย์คมสอน ให้ธรรมะเป็นธรรมะปกิณกะ1 ชั่วโมงไปถึง11 ชั่วโมงไปถึง11 นาฬิกา <laughs> โอ้เอา11 ชั่วโมงก็พอดีแล้วคนเทศจะตายคนฟังหรือจะตายก็ไม่รู้ <laughs> เอา11 โมง 11 นาฬิกา